บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย วันนี้ ก็อยากมาขอพูดกันเรื่องพระวินัยต่อ สำหรับพระวินัยนี้ ขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงสนใจเป็นกรณีพิเศษ คำหลีกเลี่ยงใดๆสำหรับพระวินัยจงอย่ามีแก่บรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย และขอท่านทั้งหลายนึกไว้เสมอว่าให้มันขึ้นใจนะครับ นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา ที่แปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี่การที่เราจะทำให้แจ้งเรื่องซึ่งพระนิพพานได้ก็ต้องอาศัยหนึ่ง มีจรณะสิบห้าคือมีความประพฤติในจรณะสิบห้าครบถ้วน นี่คำว่าครบถ้วนก็มีข้อสำคัญอยู่สี่ข้อคือปฐมฌานทุติยฌานตจตุตติยฌานจตุตฌาน สำหรับฌานสี่ฌานนี้จะมีกำลังเข้าถึงฌานและแค่อุปจารสมาธิก็ได้ แต่ว่าให้สนใจในเรื่องของสมาธิ และประการที่สองขบรรดาท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญกำลังใจของท่านในด้านบารมีสิบประการให้ครบถ้วน ถ้ากำลังใจตกลงไปจงใช้อิทธิบาทสี่เข้าบังคับจิตของท่าน แล้วก็ยามปกติขอทุกท่าน จงเป็นผู้มีอารมณ์จิตประกอบไปด้วยพรหมวิหารสี่ครบถ้วน ละอคติสี่ครบถ้วน พยายามระงับนิวรณ์อย่าให้เป็นเจ้าหัวใจของท่าน เพราะว่าถ้านิวรณ์ขึ้นมาเป็นเจ้าหัวใจมีกำลังท่วมทับใจเพียงใด การบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าเนกขมะบารมีก็ไม่มีประโยชน์ กลายเป็นหลอกลวงโลกเกินไป นี่เป็นบทหัวข้อที่เตือนใจบรรดาเพื่อนพระภิกษุสามเณรทั้งหลายให้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นปูชนียบุคคล ถ้าพลาดพลั้งสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งไปแล้ว ตัวอย่างก็จะเป็นเช่นท่านกปิและภิกขุ หรือว่าสุวรรณมัจฉาปลาทอง ขอได้โปรดระมัดระวังให้มากวินัยทุกข้ออย่าให้บกพร่อง สี จริยะในจริยะสิบในจรณะสิบห้าข้อที่หนึ่งว่าศีลสมถาจงเป็นผู้มีความพร้อมบริศีล คือมีศีลสมบูรณ์ก็ได้แก่ปฏิบัติวินัยทุกข้อให้ครบถ้วนบริบูรณ์นั่นเอง นี่สำหรับวันนี้ก็จะขอขึ้นอนิยต อนิยตมีสองอย่างคำว่าอนิยตนี่แปลว่าไม่แน่นอน ในสิกขาบทสองอย่างมีอย่างนี้คือหนึ่งภิกษุนั่งในที่ลับกับหญิงสองต่อสอง ถ้ามีคนที่ควรเชื่อได้มาพูดขึ้นด้วยธรรมสามอย่าง คือปราชิกหนึ่ง สังฆาทิเศษหนึ่ง หรือปาจิตตีหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งภิกษุรับอย่างใดให้ปรับอย่างนั้น หรือว่าเขาว่าอย่างไรให้ปรับอย่างนั้น นี่เป็นอันว่าท่านนั่งร่วมกับผู้หญิงโดยเฉพาะไม่มีผู้ชายเจือปนอยู่ด้วย ฮะ นั่งอยู่ที่ไหนนั่งในที่ลับตา ในที่ลับตาหมายถึงว่ามันเป็นที่มุงที่บังที่คนเขาไม่เห็นจะคุยกันว่ายังไงจะทำกันว่ายังไงเอามาสอบสวนกัน ถ้าพระผู้นั้นรับอย่างไรให้ปรับอย่างนั้น หรือว่าคนที่เขาเห็นเขาว่าอย่างไรให้ปรับอย่างนั้น ผมว่าสิกขาบทนี้สมัยนี้รู้สึกว่าจะยาก จะยากที่จะให้พระรับตรงๆว่าตัวทำความผิดอะไรบ้าง ในเรื่องของปราชิกหรือว่าเสียงคาดิเศษหรือปาจิตตี นี่ยากอยู่สักหน่อย แล้วคนที่มาฟ้องก็เหมือนกันมาฟ้องว่ายังไงให้ปรับว่าอย่างนั้น คนที่มาฟ้องให้ว่ายังไงปรับอย่างนั้นนี่ท่านถือว่าเป็นบุคคลที่ควรเชื่อเชื่อถือได้ บุคคลที่ควรเชื่อถือได้ในที่นี้ก็ต้องหมายถึงว่าตั้งแต่บุคคลผู้ทรงความดีตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เป็นอันว่าสิกขาบทนี้มีความล่อแหลมมากของบรรดาเพื่อนพระภิกษุสมณเณรทั้งหลายจงอย่าทำเสียเลยดีกว่า เพราะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นโลกวัชชะโลกติเตียน ถ้าชาวบ้านเขาติเตียน เมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละเราอดข้าวกันตายแน่จงอย่าทำเลย นี่สำหรับสิกขาบทที่สองภิกษุนั่งในที่ลับหูกับผู้หญิงสองต่อสอง ถ้ามีคนที่ควรเชื่อได้มาพูดขึ้นโดยทำสองอย่าง คือสังฆาทิเศษหรือปาปาจิตตีอย่างใดอย่างหนึ่ง ภิกษุรับอย่างใดให้ปรับอย่างนั้นหรือว่าเขาว่าเฉพาะอย่างใดให้ปรับอย่างนั้น นี่ก็ทำนองเดียวกัน คำว่าลับหูก็แสดงว่านั่งในที่แจ้งมองเห็นแต่ว่าเวลาคุยกันคนอื่นไม่ได้ยิน เป็นว่าสิกขาบทสองสิกขาบทนี้งดเลยนะครับ เพราะมันเป็นโทษโลกโลกวัชชะคือว่าโลกติเตียน เรื่องของโลกติเตียนนี่เป็นเรื่องร้ายแรงมากอย่างภิกษุฉันข้าวในเวลาวิกาล ถ้าว่ากันถึงอาบัติก็เป็นปาจิตตี แต่ว่าโทษที่เคยมีมาแล้วก็เคยถูกจับสึกออกจากเขตพระพุทธศาสนา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านก็เห็นพระกินข้าวนอกเวลาคือในเวลาวิกาลหลังเวลาวิกาลไปแล้ว หลังการที่พระพุทธเจ้าอนุญาตไปแล้วเขาก็ถือว่าไม่ใช่พระ เรื่องนี้ขบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่านโปรดระมัดระวัง เป็นอันว่าสิกขาบททุกสิกขาบททำให้ครบซะดีกว่า จึงจะชื่อว่าเป็นผู้มีศีลสมทานในจรณะสิบห้าข้อที่หนึ่ง เพราะว่าจรณะสิบห้าเราจำจะต้องปฏิบัติครบอยู่แล้วบารมีสิบเราก็ต้องครบ แล้วก็พรหมิหารสี่เราครบอคติสี่เราครบอิทธิบาทสี่เราครบ เมื่อครบทุกอย่างแล้วก็ขึ้นชื่อว่าความผิดใดๆมันก็ไม่มีในขอบเขตของพระพุทธศาสนา ถ้าท่านปฏิบัติได้อย่างนี้จะบวชเข้ามาวันหนึ่งสองวันสามวันก็มีประโยชน์ ดีกว่าท่านที่บวชมาตั้งร้อยปีแต่มีสิ่งทั้งห้าหกรายการนี้ไม่ครบ ต่อไปนี้ก็จะกล่าวถึงอาบัตินิสกีปาจิตตี มีอยู่สามสิบสิกขาบทท่านแบ่งเป็นสามวรรควรรคละสิบสิกขาบท วรรคที่หนึ่งว่าด้วยจีวร ข้อที่หนึ่งภิกษุทรงอติเรกจีวรได้เพียงสิบวันเป็นอย่างยิ่ง ถ้าให้ล่วงสิบวันไปต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี คำว่าอติเรกจีวรก็หมายถึงความว่าจีวรเกินจากผ้าไตรที่ทรงอนุญาตไว้ ผ้าไตรก็คือมีสบงหนึ่งจีวรหนึ่งสังฆติหนึ่งอังสะหนึ่งรัดประคตเอวหนึ่ง นี่เป็นผ้าไตร ถ้าผ้าพื้นใดเกินจากผ้าสามผืนขึ้นมานี่เป็นถือว่าอติเรกจีวรอติเรกะแปลว่าผ้าเกินก็แปลว่าเกิน ถ้าเกินมาอย่างนี้ท่านให้ทำบิณฑุแล้วก็ทำวิกัปเป็นของสองเจ้าของเสีย แต่สมัยนี้เขาอธิษฐานเป็นผ้าโจรคือหมายความเป็นผ้าจรให้โจระนี่เป็นผ้าจรเข้ามา มีสิทธิ์ที่จะใช้ได้ แต่ว่าอย่าให้เกินสิบวันขึ้นไปต้องรีบทำเสียให้ถูกต้องตามระบบของพระวินัย ท่านี้สำหรับสิกขาบทที่สองท่านกล่าวว่าภิกษุอยู่ปราศจากผ้าไตรจีวรแม้คืนหนึ่ง ต้องอาบัตินิสกีปาจิตตีคำว่านิสกีนี่เป็นของเสียให้ทิ้งไป ปาจิตตีนี่จิตเป็นบาป อย่างกับท่านสุวรรณมัจฉาปลาทองหรือกปิลภิกขุ ท่านก็เป็นอาบัติปาจิตตีเหมือนกันนะครับท่านลงอเวจีมหานรก ในการไม่เคารพในพระธรรมวินัย ก็ดูตัวอย่างบรรดาเปรตทั้งหลายที่เป็นเปรตบรรพชิตภิกษุภิกษุณีเป็นสำคัญ เป็นนั้นว่าอาบัติทุกอย่างขอทุกท่านจงอย่าละเมิดเลย คำว่าปราศจากจีไตรจีวรนี่ก็หมายความว่าเวลาใกล้รุ่ง ผ้าไตรที่เรารักษาเป็นผ้าครองจะต้องอยู่ใกล้ตัวเสมอ อยู่ห่างไม่เกินหนึ่งศอก ถ้าอยู่ห้องหนึ่งอยู่คนเดียวตัวอยู่ในห้องผ้าอยู่ในห้องนั้นได้เกินหนึ่งศอกก็ได้เป็นห้องที่มีเราอยู่เฉพาะบุคคลเดียว ถ้าหากว่าห้องอยู่อยู่หลายคนก็กั้นเขตกันเสียว่าเขตของท่านแค่นั้นเขตของผมแค่นี้ ถ้าผ้าไตรจีวรอยู่กับเราจึงกว่าถึงรุ่งอรุณ อยู่ในเขตของเราอย่างนี้ไม่ถือว่าอยู่ปราศจากผ้าไตรจีวร แต่สิกขาบทนี้ผมคิดว่าเราไม่ประมาทดีกว่าเอาไว้เสียหัวนอนเลยหมดเรื่องหมดราวกัน แล้วเวลาก่อนจะนอนเราไม่ได้นุ่งในห่มผ้าชุดนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ใกล้ๆตัวนั่นแหละเป็นการดี ในสิกขาบทที่สาม ถ้าผ้าเกิดขึ้นแก่ภิกษุ ภิกษุประสงค์จะทำจีวร แต่ก็ยังไม่พอถ้ามีที่หวังที่จะทำที่จะได้ แต่มีที่หวังว่าจะได้มาอีก เพิ่งเก็บผ้านั้นไว้ได้เพียงเดือนหนึ่งเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเก็บไว้เกินหนึ่งเดือนขึ้นไป ถึงแม้ว่ายังมีหวังว่าจะได้อยู่ก็ต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี ข้อนี้หมายถึงสมัยโบราณ ท่านต้องเก็บผ้าทีละเล็กทีละน้อย เอามาไว้สำหรับ ที่จะปฏิปต่อกันทำจีวร แต่ว่าผมว่าสมัยนี้ก็ไม่ต้องวินิจฉัยนี่กว่า เพราะว่าผ้าเราเหลือเฟือชาวบ้านเขาถวายเหลือเฟือก็ไม่ต้องวินิจฉัยขอผ่านไป พูดไปเพื่อรู้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะเวลานี้ไม่จำเป็นแล้ว สิกขาบทที่สี่ภิกษุใช้นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ ให้ซักก็ดีให้ย้อมก็ดีให้ทุบก็ดีซึ่งจีวรเก่าต้องนิสกีปาจิตตี ข้อนี้ภิกษุณีไม่มีก็เลยยกล้อกันไป แต่ว่าควรจะสงเคราะห์เขาในด้านชีหรือว่าบรรดาผู้หญิงด้วยดีกว่า ถ้าไม่ควรใช้นางภิกษุณีก็เลยไม่ควรใช้ผู้หญิงและบรรดาชีทั้งหลายที่เข้ามาอยู่ในสำนัก ถ้าไปใช้เข้าเรื่องมันจะเกิดการครหานินทาจะมีขึ้น โทษทางโลกมีความสำคัญคือเราจะอดข้าวกัน ข้อที่ห้าภิกษุรับจีวรจากมือของนางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ เว้นไว้แต่แลกเปลี่ยนกันต้องนิสกีปาจิตตีอันนี้ผมไม่ขออธิบาย ว่านางภิกษุณีไม่มีเวลานี้ถ้าปรากฏว่าใครประกาศว่ามีนางภิกษุณี นั่นหมายความว่าปลอมขึ้นมาเสียแล้ว เพราะว่านางภิกษุณีนี่ถ้าจะบวชต้องบวชในสำนักของนางภิกษุณีก่อน แล้วก็หลังจากนั้น จึงจะมาญัตติกรรมในสำนักของพระภิกษุสงฆ์ใหม่ เวลานี้นางภิกษุณีผู้เป็นต้นต้นกำเนิดให้การเกิดความเป็นนางภิกษุณีขึ้นมาไม่มี ฉะนั้นถ้าหากว่ามีใครเขาประกาศว่ามีนางภิกษุณีที่ไหนแล้วก็ท่านทั้งหลายโปรดทราบว่านั่นเขาปลอมหากินเสียแล้ว ไม่ใช่ ไม่เป็นเรื่อง ก็ดีหกภิกษุขอจีวรต่อคฤหัสถ์ผู้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา ได้มาต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี เว้นไว้แต่สมัยที่จะขอได้คือ เวลาที่ภิกษุมีจีวรอันโจรลักไป หรือว่ามีจีวรอันชิบหายเสีย นี่คำว่าญาติท่านหมายอย่างนี้นับตั้งแต่ตัวเราขึ้นไปเบื้องบน คือเรา พ่อแม่ ปู่ย่าตายายทวด แล้วก็เรา ชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลน ในระดับนี้ท่านเรียกกันว่าญาติเราขอได้ แต่ว่าการขอญาตินี่ต้องขอตามที่สมควรนะครับ อย่าจู้จี้จุกจิกเขามากเกินไปอยากได้หนุนอยากได้นี่อยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด อย่างนี้มันเป็นการทำลายศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่สมควรจะกระทำ แล้วก็ท่านบอกว่าเว้นไว้แต่ว่าเป็นสมัยที่จีวมีจีวรนั้นถูกโจรลักไปคำว่าจีวรนี่เขาได้โปรดทราบ ท่านถือว่าผ้าตั้งแต่กว้างหนึ่งคืบยาวหนึ่งคืบขึ้นไปเรียกว่าจีวร ไม่จะเป็นจีวรก็ตามจะเป็นสบงก็ตามจะเป็นสังฆติก็ตามจะเป็นอังสาก็ตาม ในพระวินัยท่านเรียกว่าจีวรเสมอ เราจะขอได้เฉพาะท่านที่เป็นญาติ หรือว่าเขาไม่ใช่ญาติแต่ภาวนาคือว่า แสดงเจตนาไว้ว่าท่านขัดข้องอะไรก็ขอได้นะครับ อย่างนี้ก็ควรจะขอได้แต่เฉพาะในสิ่งที่มันมีความจำเป็นคือผ้ามันถูกขโมยไปเราไม่มีจะใช้จริงๆ หรือว่าผ้ามันขาดมันบิ่นไปหมดแล้วไม่มีจะใช้จริงๆแล้วอย่าไปขอจุกจิกนะครับอย่าลืมนะว่าถ้าไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา มันก็เคยมีตัวอย่างมาแล้วเหมือนกัน เห็นชาวบ้านเข้าใจดีแล้วก็บอกอันอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่ พระประเภทอยากอยากนี่ก็เห็นจะเป็นเช่นเดียวกับท่านสุวรรณมัจฉาคือหรือว่าท่านกปิลภิกขุ หรือว่าบรรดาเปรตพระทั้งหลายเหล่านั้นที่ตกนรกมาแล้วก็มาเกิดเป็นเปรต จงอย่ามีความอยากเสียเลย ถ้ามันจำเป็นจริงๆบอกเขาได้ ต้องถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆแต่สมมติว่ามีผ้าอย่างนี้เราไม่ชอบใจเนื้อมันหยาบ ขอผ้าเข้าใหม่ให้เนื้อละเอียดกว่านี้อย่างนี้จงอย่าใช้นะครับ นี่ข้อที่เจ็ดในสมัยเช่นนั้น คือว่าในสมัยที่จีผ้ามีจีวรลักโจรลักไปก็ดี หรือว่า มันขาดเสียหมดก็ดีเจ้าขอเขาได้แต่เพียงผ้านุ่งหรือผ้าห่มเท่านั้น ถ้าขอให้เกินไปกว่านั้นได้มาต้องนิสกีปายตีไอ้นิสกีนี้ได้มาต้องเสียสละโยนทิ้งไป อย่าลืมนะครับอย่าทำเลย เราเป็นพระมีความมักน้อยสันโดษดีกว่า เนี่ยสิกขาบทที่แปดคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา เขาพูดว่าเราจะถวายจีวรแด่ภิกษุชื่อนี้ ภิกษุนั้นทราบความแล้วเข้าไปพูดให้เขาถวายจีวรอย่างนั้นอย่างนี้ ที่มีราคาแพงกว่าดีกว่าที่เขากำหนดไว้เดิม ได้มาต้องอาบัตินิสกีปายิตี อย่างนี้เป็นจิตตโมกข์มีความโลภเกิดขึ้น เป็นการทำลายศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างนี้ก็ต้องลงนรกสบาย เพราะอะไรเพราะว่าไม่ควรจะอยู่ในขอบเขตของพุทธศาสนาพระบวชเข้ามาตัดโลภะความโลภ ตัดราคะความรักในระหว่างเพศตัดโทสะความโกรธตัดโมหะความหลง การกระทำอย่างนี้ก็แสดงว่า ต้องการจะได้ของที่ดีที่สวยสดงดงาม เวลาเราจะครองจีวรนี่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาว่าเราจะห่มเพื่อเป็นการป้องกันความอาย กันความหนาวกันความร้อนไม่ต้องการความสวยสดงดงาม เนื้อผ้าจะดีหรือไม่ดีไม่มีความสำคัญ มันจะขาดบ้างก็ไม่สำคัญ มันมีความสำคัญอยู่อย่างเดียวคือความมักน้อยของจิต ผ้าแบบไหนก็ได้ อย่าไปทำให้มันยุ่งไปนะครับถ้าทำอย่างนี้ของนั้นก็ใช้ไม่ได้ต้องทุบทิ้ง แล้วต้องโยนทิ้งไปตัวก็เป็นอาบัติปาจิตตีจิตเป็นบาป คำว่าปาจิตตีนี่จิตเป็นบาป ก็ต้องไปลงอยู่กับสั้นกปิละภิกขุ เรียกว่าท่านบุคคลตัวอย่างที่ว่าเปรตภิกษุภิกษุณี สมณเณรีสิกขมานาสมณเณรพวกนั้นแหละ พระนี่เราลงนรกง่ายนะครับ อย่าไปทำเลย ข้อที่เก้าคฤหะคฤหัสถ์ผู้จะถวายจีวรแก่ภิกษุมีหลายคน แต่เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา ภิกษุไปพูดให้เขา รวมทุนกันเข้าเป็นอันเดียวกัน ให้ซื้อจีวรที่แพงกว่าดีกว่าที่กำหนดไว้เดิมได้มาต้องนิสกีปาจิตตี นี่ก็เป็นอารมณ์จิตเลวต้องการความสวยสดงดงามต้องการผ้าดี อย่างนี้ผมไม่อธิบาย ถ้าอย่างนี้จิตใจก็ประกอบไปด้วยความโลภติดอยู่ในราคะจริต จิตรักสวยรักงาม โลภะความโลภเกิดขึ้นในจิต ก็ลงอเวจีมหานรก สิกขาบทชัดอยู่แล้ว สิกขาบทที่สิบท่านกล่าวว่าใครๆนำทรัพย์มาเพื่อค่าจีวร แล้วถามภิกษุว่า ใครเป็นไวยาวัจกรของเธอ ถ้าภิกษุต้องการจีวร ก็พึงแสดงคนวัดหรือว่าอุบาสกคนใดคนหนึ่ง ว่าผู้นี้เป็นไวยาวัจกรของภิกษุทั้งหลาย คำว่าไวยาวัจกรนี่เป็นผู้ขวนขวายทำกิจของสงฆ์ช่วยงานสงฆ์นั่นเอง ครั้นเขามอบหมายไวยาวัจกรแล้วสั่งภิกษุว่าถ้าต้องการจีวร ให้เข้าไปหาไวยาวัจกรภิกษุนั้นพึงเข้าไปหาแล้ว ทวงว่า เราต้องการจีวรอย่างนี้สามครั้ง ถ้าไม่ได้จีวรไปยืนแต่พอเขาเห็นหกครั้ง ถ้าไม่ได้ขืนไปทวงเกินสามครั้งยืนเกินหกครั้งได้มา ต้องนิสกีปาจิตตี ถ้าไปทวงและไปยืนครบกำหนดแล้วไม่ได้จีวรจำจะต้องไปบอกเจ้าของเดิมเขาว่า ของนั้นไม่สำเร็จไม่สำเร็จประโยชน์แก่ตน ขอให้เขาเรียกเจ้าของเอาของเขาคืนไปเสีย สำหรับสิกขาบทนี้ก็ชัดเจนจริงๆท่านบอกไว้ชัดหมด ก็เห็นจะไม่ต้องอธิบายกัน ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเขาถามว่าใครเป็นไวยาวัจกรของท่าน เวลาที่เราจะบอกเขาว่าต้องเป็นคนที่เราไว้วางใจจริงๆการไปทวงเกินสามครั้งยืนเกินหกครั้ง ผมว่าไปทวงเพียงครั้งเดียวแหละ ถ้าหากว่าคนนั้นเขาเป็นคนดีจริงๆเขาก็ให้แล้ว ถ้าเป็นใจผมนะผมไม่ทวงเลย แต่ว่าตามพระวินัยท่านบอกว่าทวงสามครั้งยืนให้เขาเห็นหกครั้ง ถ้าแค่ทวงถึงสามครั้งเขายังไม่ให้ ผมต่อให้ไปยืนอีกสักห้าร้อยครั้งมันก็ไม่ให้ เพราะนิสัยคนเลวประเภทนั้นถ้าไปทวงแล้วยืนยืนให้เห็นเกินกว่านั้นเป็นนิสกีปาจิตตี เป็นอันว่าข้อนิสกีปาจิตตีนี่ ของเป็นโทษต้องทิ้งไป ถ้าละเมิด จิตเป็นบาปลงนรกนะครับ เขาบอกว่าบัดนี้แสดงตกแสดงที่ไรตกนรกทุกที นี่มาวรรคที่สองเหลือเวลาสี่นาทีได้กี่สิกขาบทก็ตาม เพื่อรักษาเวลาไว้ มีท่านเรียกว่าโกศยวรรค สิกขาบทที่หนึ่งภิกษุหล่อสันถัตด้วยขนเจียมเจือด้วยไหมต้องนิสกีปาจิตตี คือสันถัตก็ได้แก่ผ้าปูนั่ง เอาขนเจียมเจือด้วยไหมนี่โทษอะไรกันแน่ เวลานี้ไม่มีแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำกันเอง แต่หมายความว่าเราทำกันเอง นี่เราไม่ได้ทำกันเองก็ยกล้อไปผ้าเข้ามาถวาย สองภิกษุหล่อสันถัต ด้วยขนเจียมดำล้วนต้องนิสกีปาจิตตี อันนี้ก็ยกไป สามภิกษุหล่อสันถัตใหม่พึงใช้ขนเจียมดำสองส่วน ขนเจียมขาวหนึ่งส่วนขนเจียมแดงหนึ่งหนึ่งส่วน ถ้าใช้ขนเจียม ดำเกินกว่าสองส่วนขึ้นไปต้องนิสกีปาจิตตีนี่แทนกันความโก้เก๋และมันครับ แต่เราไม่มีการหล่อกันแล้วก็ไม่เป็นไร สี่ภิกษุหล่อสันถัตใหม่แล้วพึงใช้ได้ให้ได้หกปี ถ้ายังไม่ถึงหกปีหล่อใหม่ต้องนิสกีปายตีเว้นไว้แต่ได้สมมติ นี่เป็นอันว่าภิกษุทรงพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้มัธยัสถ์ระมัดระวังของใช้ ไม่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน มันเป็นการทำลายศรัทธาของบรรดา ญาติโยมพุทธบริษัท เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรกันขึ้นมานะมันเรื่องของบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เขาสงเคราะห์ เพราะพระไม่มีอาชีพจะหาของมาได้แต่หาไม่ได้ก็ต้องไปขอเขา ขอเขามันก็เป็นการกวนใจ เวลานี้ไปขอเอาไปซื้อเขาซื้อเขาก็เป็นการกวนใจ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้ทรงให้ระมัดระวัง ว่าการที่จะขอจะเขอชาวบ้านจะทำอะไรการใช้ของต้องระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ อย่าให้มันรุ่มร่ามเกินไป การใช้ของประเภทที่ไม่ระมัดระวังของ ถ้าเป็นการทำลายทำลายศรัทธาไทยของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เกิดกำลังใจ ทำลายความดีของจิต หรือว่าท่านรำคาญขึ้นมาเนี่ยท่านก็บอกจะคิดว่าแม้ไอ้เจ้านี่เลวจริงๆไม่น่าจะคบเลย เป็นนั้นว่าไอ้เลวนะมันไม่เลวเฉพาะเราทำจิตใจชาวบ้านเขาให้เลวไปด้วย จิตเตสังคิริเถทุกติปาติกังขาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าจิตเศร้าหมองตายแล้วไปอบายภูมิ อย่างสุวรรณวัชชาแล้วท่านกัปปิลภิกขุ นี่จิตใจท่านเศร้าหมองตายแล้วไปอเวจีมหานรกเราไปกวนชาวบ้านเขามากๆถ้าชาวบ้านเขาด่าเข้า หาว่าเรารุ่มร่ามใจเราก็สมองเราลงนรก เมื่อกวนชาวบ้านเขามากๆชาวบ้านเกิดความรำคาญ จิตใจเขาเศร้าหมองก็ทำให้ชาวบ้านลงนรกด้วย ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายจงระมัดระวังเป็นผู้มีสันโดษในของกินของใช้ อย่าทำจิตใจรุ่มร่ามและจงปฏิบัติพระธรรมวินัยให้ครบถ้วนเอาสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่าน